ตามหัวข้อด้านบนนี้เลยนะคะ เลือกน้ำหอมที่มิงชอบที่สุดมาหนึ่งอย่าง จัดไปค่ะทุกคน จะบอกว่าน้ำหอมที่มิงเลือกใช้อะมีมากมายหลายสิ่งหลายอย่างมาก แต่สิ่งที่มิงใช้ที่คือรู้สึกว่าเฮ้ยได้มาใหม่แล้วแบบเห่อนะ คือตัวนี้จ้ะของ L'anzae ล่าสุดนางขายดีระเบิดระเบ้อมากลองซื้อมา สอง ขนาดนะ อันนี้คือ สามสิบมิลลิลิตร ทุกคนไอเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้ากลิ่นไม่หอมก็แบบเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเอาเปลี่ยนกลิ่นเอา เฮ้ยมันเยอะมากทุกคน สามสิบมิลลิลิตร เรามา test กลิ่นกันเลย อันนี้คือแบบเปิดกล่องมากลิ่นฟุ้งแล้ว คือให้ความรู้สึกตอนเนี้ยนะ มันมีความหอมแบบมันไม่ได้หอมฉุนความหอมนุ่มนวล luxury มีความสุขุม เหมาะสำหรับสาวๆแบบอ่ะถ้า look แบบมิงอ่ะแบบหวานๆอะไรเงี้ยใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะแบบมันจะเข้ากันตรงที่ว่ามิงอ่ะถึงจะ look หวาน แต่ก็ไม่ได้แบบว่าอุ้ยหวานแบบแอ๊บแบ๊วหวานแบบแซ่บๆอะไรเงี้ยผู้ชายฉีดนะ บอกเลยยั่วเพศมากอ่ะใครที่ว่าแบบว่าเฮ้ยน้ำหอมทั่วไปทำให้แบบฉีดใส่เสื้อผ้าเสื้อผ้าเหลืองนู่นอันนี้ไม่เป็นจ้าดิฉัน confirm เพราะว่าใช้มาแล้ว นอกจากจะมีขนาด สามสิบมิลลิลิตร แล้วมิงก็ไปซื้อนี่จ้ะขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร มาด้วยเลยเป็นไง อันนี้คือซื้อฝากน้อง เพราะว่าน้องบอกว่าเจ้หอมมากใช้ของอะไรก็บอกไปเลยจ้ะ L'anzae นางก็เลยฝากสั่ง ใครที่กำลังตามหาน้ำหอมที่เหมาะกับตัวเองนะทุกคน L'anzae เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบมีหลายกลิ่นหลายสิ่งอย่างมากอ่ะมิงลองฉีดกลิ่นเดียวกับน้องนะ ฉีดปุ๊บน้องมาดมอ่ะของมิงหอมเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ในตัว แต่พอเอาตัวเนี้ยไปฉีดใส่ตัวน้องอ่ะกลิ่นคนละแบบเนี่ยมันปังตรงนี้คือมันจะปรับเปลี่ยนตามอุณหภูมิร่างกายของตัวเองมากทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองจ้าน้ำหอมแบรนด์ L'anzae